ถูกจับตาแบบใกล้ชิดหลังมีข่าวเตียงหักออกมาอย่างต่อเนื่องและถึงขั้นเซ็นใบหย่าสำหรับ "ปิ่น เก็จมณี คุณแม่ของสามเจ้ากับเจเจตริน วรรธนะสินต่อมาก็ถูกจับตากรณีปิ่นและเจเจตรินต่างฝ่ายต่างอันฟอลโล่อินสตาแกรมกันและกันและยิ่งตอกย้ำชัดเจนไปอีกเมื่อสาวปิ่นกลับมาใช้นามสกุลเดิม ขณะที่ก่อนหน้านี้ "ปิ่น เก็จมณีได้มีการส่งพวงหรีดเพื่อแสดงความอาลัยต่อคุณแม่ของสาวโบชยาดาหลังจากที่เสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ซึ่งต่อมาใน ไอ จี Story ของ "ปิ่น เก็จมณีได้มีการรีโพสต์สตอรี่โบชยาดาที่ลงภาพขอบคุณปิ่นที่ได้ส่งพวงหรีดร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณแม่หม่อมราชวงศ์สิริยาดาวรวรรณทำให้ในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสงสัยว่า "ปิ่น เก็จมณีกลับมาใช้นามสกุลเดิมคือพี่ชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมตั้งแต่เข้าสู่วงการบันเทิงและเริ่มแสดงละครไม่ได้ใช้นามสกุลวัฒนศิลป์ของพ่อเจเจตรินแล้ว ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็ยังคงจับสังเกตกันต่อไปซึ่งทางปิ่นเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความเศร้าและข้อความที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่บ่อยๆท่ามกลางคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวอย่างมากมายเช่นกันแต่ทั้งคู่ทั้งเจและปิ่นก็ยังไม่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใดมีเพียงพบว่าทั้งคู่มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ ไอ จี พร้อมๆกันโดยฝั่งของเจเจตรินนั้นโพสต์ข้อความภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าผมไม่มีเวลาไปเกลียดคนที่เกลียดผมหรอกเพราะกำลังยุ่งอยู่กับการรักคนที่เขารักผมอยู่ ในขณะที่ "ปิ่น เก็จมณีมีการโพสต์ข้อความภาษาอังกฤษเช่นกันโดยโพสต์แรกนั้นแปลได้ว่าอย่าลืมคนสามแบบในชีวิตคุณคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนที่ทิ้งคุณตอนลำบากและคนที่ทำให้คุณตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากส่วนอีกโพสต์บอกว่าฉันพยายามแล้วที่จะโอเคฉันพยายามอย่างดีที่สุดแต่ทุกๆวันมันช่างยากเหลือเกินนั่นเอง จนล่าสุดเจ้าสมุทรจากวัฒนศิลป์ลูกชายคนเล็กของบ้านเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัวด้วยการโพสต์รูปขาวดำนั่งชันเข่ามือกุมศีรษะลักษณะเหมือนตะโกนพร้อมแคปชั่น Let it out ทำเอาหลายคนตีความไปต่างๆนานาว่าภาพนี้เกี่ยวโยงกับเรื่องของครอบครัวในขณะนี้หรือไม่รวมถึงเจก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปดังกล่าวด้วยว่า Night Shot Douche และถัดมาไม่นานทางด้านของ "ปิ่น เก็จมณีก็มีการโพสต์รูปลูกชายก็คือเจ้าสมุทรพร้อมกับข้อความลงใน ไอ จี ส่วนตัวว่ามากอดกันแม่รออยู่ครับซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ